พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในมุ้งกรดใต้แสงจันทร์บนดอยสูงเขตเวียงปั่น ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาท่านออกจากสมาธิลืมตาและทะลุผ้ามุ้งกรดออกไปยังแนวป่าเบื้องนอก สายลมเย็นพัดพลิ้วกลิ่นดอกเอื้องป่าและดอกไม้นานาที่เบิกบานอยู่แถวนั้นโชยกลิ่นหอมจรุงใจมาอย่างรวยริน บรรยากาศในราวป่าใต้แสงจันทร์ยามนี้งดงามสงบสงัดเป็นถิ่นวิเวกสัปปายะควรแก่การเจริญภาวนายิ่งนัก กายะละหุตาท่านมีความเบากายจิตตะละหุตาท่านมีความเบาแห่งดวงจิตกายะมุทุตากายของท่านอ่อนโยนจิตตะมุทุตาดวงจิตของท่านอ่อนโยนอำนาจพลังแห่งสมาธิฌานที่ได้เจริญอย่างแน่วแน่มาตั้งแต่หัวค่ำยังคงซึ้งซ่านทำให้บังเกิดความรู้สึกเอิบอิ่มทั้งกายและใจไม่จางหาย สัตว์ในพงไพรทั้งหลายเอ่ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงได้รับกระแสบุญจากอาตมา เทพยดาอารักษ์ทั้งหลายเอ่ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงได้รับกระแสบุญจากอาตมา มนุษย์ทั้งหลายเอ่ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงได้รับกระแสบุญจากอาตมา อมนุษย์ทั้งหลายเอ่ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงได้รับกระแสบุญจากอาตมา อาตมาแผ่ให้แล้วด้วยไมตรีขอปวงสรรพสัตว์ปวงเทพยดาปวงมนุษย์และอมนุษย์จงอนุโมทนาบุญเถิด พระภิกษุหนุ่มนั่งขัดสมาธิบัลลังก์แผ่กระแสบุญภาวนาไปมิได้มีประมาณเมตตาจิตความกรุณาในดวงใจของท่านช่ำเย็นชื่นใจยิ่งกว่าสายลมยิ่งกว่าหยาดน้ำค้าง หอมยิ่งกว่ากลิ่นหอมของมวลดอกไม้นานาในราตรีและหอมทวนลมได้แผ่ซ่านไปทุกทิศทุกทางทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยมองสูงขึ้นไปเหนือยอดดอยลูกที่อยู่ถัดไป เห็นดวงจันทร์สว่างผุดผ่องใสสาดประกายแสงสีนวลใหญ่ลงมายังพื้นปัตภี แสงจันทร์เอ่ยแสงจันทร์เป็นแสงแห่งความเมตตาปราณีส่องลงมาให้ความสว่างความสุขใจแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายมิได้เลือกที่รักมักที่ชัง ยอดปราสาทแห่งพระราชาก็สาดส่องให้ หลังคากระท่อมแห่งเหล่ายาจกเข็นใจก็มิได้เว้นข้ามสาดส่องให้เสมอเหมือนกันทุกชนชั้นหากใครใฝ่ใจอยากเห็นแสงจันทร์เปิดประตูหน้าต่างออกไปก็จะได้เห็นแสงอันสว่างอำไพทั่วทุกคน เปรียบแสงจันทร์กับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงโปรดเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายทั้งพระราชาและเหล่ายาจกหากผู้ใดเปิดจิตเปิดใจรับฟังและปฏิบัติตามด้วยความภาคเพียรศรัทธาก็จะสามารถบรรลุธรรมได้รับผลแห่งอมตะพระนิพพานได้ดุจกันเสมอกันไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นชนชั้นใดๆแต่ทำไมหนอเหตุใดหนอสัตว์โลกทั้งหลายจึงยังมีความทุกข์อยู่ทำไมต้องหลงเวียนวนอยู่ในวัฏสงสารมิรู้จบมิรู้สิ้นทำไมไม่แสวงหาพระนิพพานอันเป็นแดนอมตะกันเล่าเอาแต่คร่ำครวญร่ำไห้น้ำตาไหลอาบแก้มพูดพร่ำเพ้อรำพันอยู่แต่ว่าชีวิตฉันมีความทุกข์ชีวิตฉันมีแต่ความทุกข์แต่ไม่ยอมหนีทุกข์ประดุจคนที่ถูกไฟไหม้แต่ยังคงนั่งร้องไห้อยู่ในกองไฟไม่ยอมกระโดดหนีออกไปแล้วจะพ้นจากความทุกข์อันเกิดจากเปลวไฟนั้นได้อย่างไรกัน มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายต่างตกอยู่ในความประมาทประมาทในชีวิตว่ายังเด็กยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงอยู่จึงไม่ประพฤติธรรม บางคนก็มัวแต่เพลิดเพลินลุ่มหลงในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันน่าใคร่ความมัวเมาประมาทนี้เป็นประดุจโรคร้ายทำให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอ่อนแอแล้วก็ล้มตายไม่อาจเดินทางไกลไปสู่แดนแห่งความดีพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยผู้ละความประมาทได้แล้วท่านดำเนินไปสู่กระแสแห่งพระนิพพานแล้วนั่งรำพึงถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสสอนไว้ไม่ให้ประมาท ท่านจำคำสอนเหล่านั้นได้ซาบซึ้งใจในพระธรรมคำสอนนั้นท่านเกิดธรรมปีติขึ้นเต็มจิตเต็มใจจึงนั่งสวดกล่าวถึงบทธรรมสรรเสริญความไม่ประมาทเป็นทำนองสรพัญญะอันเป็นทำนองแห่งพระบาลีธรรมที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาลอยู่ในมุ้งกรดบนยอดดอยใต้แสงจันทร์ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลกังวานไปทั่วดังนี้ว่า มาปะมาธรรมนุยุนเชทัง มากามรติสันทวัง อัปปมโตหิชายันโต ปัปโปติปรมังสุขัง ท่านทั้งหลายอย่ามัวเมาประมาทและอย่าหลงชมเชยยินดีในกามอยู่เลยเพราะผู้ที่ไม่ประมาทแล้วมันภาคเพียรเพ่งพินิจอยู่ทุกเมื่อย่อมจะได้รับบรมสุข โยอิมัสสมิงธัมมวินเย อัปปมัตโตวิเหสติ ปหายะชาติสังสารัง ทุกขัสสันตังกริสติ ผู้ใดไม่ประมาทตั้งอยู่ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเขาผู้นั้นจักละการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งปวงได้ อัปปมาทรโตภิกขุง ปมาเทพยทัสสิวาอภัพโพปริหานายัง นิพพานัสเสวะสันติเก ภิกษุใด ยินดีในความไม่ประมาทเป็นผู้เห็นภัยเห็นโทษแห่งความประมาทภิกษุนั้นย่อมเป็นผู้ไม่เสื่อมจักได้ชื่อว่าอยู่ใกล้พระนิพพานปมาโทมัจจุโนปะทัง อัปปมัตตานามียันติง เยปมัตตายะถามตา อัปปมาโทอมตัง ปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ผู้ไม่ประมาทชื่อว่าย่อมไม่ตาย ผู้ใดประมาทผู้นั้นเหมือนคนตายแล้ว ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย ในขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังสวดสรรเสริญบทแห่งธรรมคือความไม่ประมาทอยู่นั้นเบื้องนอกมุ้งกรดห่างออกไปไม่เท่าไหร่นักได้มีนางอสุรกายตนหนึ่งรูปร่างผอมสูงซูบโซ ผมยาวเป็นกระเซิงผิวหนังเหี่ยวแห้งหุ้มกระดูกร่างกายเปลือยเปล่าอุ้มลูกน้อยเดินผ่านมา นางอสุรกายกำลังออกหาอาหารในพงไพรยามราตรีอันเป็นปกติวิสัยอาหารที่เธอและลูกน้อยแสวงหาคือซากศพซากสัตว์ที่ตายแล้วทั้งเก่าและใหม่ตามแต่จะพบเห็น เธอและลูกน้อยหิวโหยอยู่เป็นนิจเพราะแรงกรรมแผดเผากินเท่าไรก็ไม่รู้จักอิ่มอีกทั้งซากสัตว์ก็หาได้ยากเนื่องจากมีเหล่าอสุรกายอยู่ในป่าแห่งนี้มากมายหลายตนอีกทั้งสัตว์ป่าที่กินซากเช่นเสือหมาจิ้งจอกหมาในก็มีอยู่มากมายด้วยกัน ลูกน้อยในอ้อมแขนของเธอร่ำร้องอยู่ตลอดเวลาว่า แม่ หนูหิวหนูหิวเหลือเกิน นางอสุรกายกอดกระชับลูกไว้กับอกพูดปลอบลูกน้อยด้วยความสงสารว่า ลูกแม่อย่าร้องลูกเดินหาอีกหน่อยนะอดทนอีกสักหน่อยหากเจออาหารแล้วเราจะได้กินกันนะลูกแล้วก็อุ้มลูกเดินย่องย่องไปตามสุมถุมพุ่มไม้ใต้แสงจันทร์อย่างหิวโหยด้วยแรงกรรมบันดาล เธอสอดสายสายตาไปมาบนพื้นดินมืดมองหาซากสัตว์ตายด้วยความมุ่งหวังแต่ก็ไม่พบเลยนางอสุรกายหิวโหยอ่อนอกอ่อนใจ แม่จ๋าทำไมเราสองตนหาอาหารยากนักกว่าจะได้แต่ละครั้งแต่ละคำลูกหิวจนแทบทนไม่ไหวแล้วนะแม่ ลูกน้อยที่ผอมแห้งร่างกายเปลือยเปล่าไม่มีเศษผ้าห่มสักชิ้นรำพึงรำพันปรับทุกข์กับแม่ของตน ลูกเอ๋ยมันเป็นเวรเป็นกรรมของเราลูกเราโชคร้ายมาเกิดเป็นอสุรกายจึงต้องดำรงอยู่ด้วยความหิวโหยเช่นนี้นางอสุรกายบอกลูกน้อยน้ำตารินไหลออกมาจากกระบอกตาที่ลึกโหล แม่จ๋าทำไมเราเกิดมาเป็นอสุรกายจ๊ะหนูไม่อยากเป็นอสุรกายเลยหนูหิวหนูไม่อยากเป็นอสุรกาย ลูกเอ๋ยแม่ก็เหมือนกันลูกแต่เรามีกรรมเราทำกรรมไว้ไม่ดีชาติก่อนๆเราต่างประมาทมัวเมาในชีวิตมีแต่ความโลภไม่ทำบุญไม่ทำทานไม่เสียสละเราจึงต้องมากำเนิดในภพอสุรกายนี้ แม่จ๋า หนูอยากพ้นจากกำเนิดอสุรกายหนูไม่อยากเป็นอสุรกาย ลูกน้อยเนี่ยอ้อมแขนร้องและพูดคร่ำครวญนางอสุรกายน้ำตาไหลพรากอาบแก้มกระชับวงแขนอันมีเพียงหนังหุ้มกระดูกกอดร่างลูกน้อยไว้รำพึงขึ้นอีกว่า ลูกเอ๋ยลูกแม่แม่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยลูกได้อย่างไรแม่นี้จนใจเพราะตัวของแม่เองก็ยังไม่สามารถจะช่วยตัวได้เลย นางอสุรกายกรรมอุ้มลูกเดินต่อไปอีกทันใดนั้นเสียงสวดสรพัญญะอันไพเราะประดุจมนตราอันวิเศษศักดิ์สิทธิ์ก็ดังกังวานแว่วมา อายุงวันนัง ยาสังกิติง สักขังอุจจากุลีนาตัง รติโยปัทยาเนนะ อุลาราอปราปรา ผู้ใด ปรารถนาอายุวันนะเกียรติยศและสวรรค์ ต้องการเกิดในตระกูลสูงและมีความเจริญใจผู้นั้นพึงรีบทำความไม่ประมาทให้มากยิ่งขึ้นเถิด นางอสุรกายได้ยินเสียงบทสวดธรรมอันไพเราะนั้นแล้วถึงกับขนลุกพองสยองเกล้า บังเกิดความซาบซึ้งตรึงใจจนมิอาจจะก้าวเดินต่อไปได้เธอรู้สึกดื่มด่ำในกระแสเสียงแห่งพระธรรมนั้น จึงยืนนิ่งแอบฟังอยู่หลังพุ่มไม้ ดวงตาก็จ้องมองไปเห็นพระภิกษุหนุ่มผู้ผ่องใสด้วยแสงศีลแสงธรรมนั่งสวดเจริญธรรมอยู่ในมุ้งกรดเบื้องหน้า แต่ลูกน้อยของเธอนั้นร่ำร้อง แม่จ๋าหยุดทำไมหนูหิว ลูกแม่เงียบเงียบนะลูกฟังสิ ฟังเสียงธรรมจากพระคุณเจ้ารูปนั้น อสุรกายน้อยครั้นได้ยินแม่บอกก็หยุดร่ำร้องเงียบเสียงรบกวน สองแม่ลูกต่างนิ่งฟังใจเต้นระทึก ทันใดนั้นจู่ๆพระภิกษุในมุ้งกรดรูปนั้นก็หยุดสวดแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เมตตาราวกับจะรู้ว่าเธอและลูกยืนแอบฟังอยู่หลังพุ่มไม้ท่านเอ่ยขึ้นว่า หากผู้ใดไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ทั้งหลายตั้งตนให้ดำรงอยู่ในศีลผู้นั้นจะพ้นจากกำเนิดอสุรกายได้นางอสุรกายเอ่ย จงพาลูกน้อยของเธอออกมาจากพุ่มไม้เถิดอาตมาจะชี้ทางประเสริฐให้เธอและลูกน้อยได้ดำเนินไป นางอสุรกายตะลึงใจเต้นที่ได้ยินเสียงอันเมตตากรุณาของพระภิกษุรูปนั้น บุญที่เคยทำไว้บ้างแต่ปางก่อนได้โอกาสก็ผุดขึ้นมาช่วยอำนวยผลดลจิตดลใจของเธอและลูกน้อยให้บังเกิดจิตศรัทธาเธอร้องบอกออกไปว่า พระคุณเจ้าขา เราสองคนแม่ลูกเป็นอสุรกายไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มเลย พระภิกษุหนุ่มในมุ้งกรดได้ยินก็ตอบและแนะนำขึ้นว่า มาเถอะอย่ากังวลในข้อนั้นหากเธอทั้งสองอยากพ้นจากกำเนิดอสุรกายอยากมีวรรณะอยากมีความสุขอยากพ้นจากความหิวโหยอยากไปเกิดในภพภูมิที่ดีก็จงออกมาเถิด แม่จ๋าพระรูปนั้นท่านเรียกเรา ออกไปเถิดจ้าแม่ ท่านจะบอกทางประเสริฐพ้นจากกำเนิดปีศาจให้เรานะจ๊ะ ลูกน้อยพูดชักชวนแม่ด้วยมีบุญมาหนุนส่งด้วยเช่นกัน นางอสุรกายรวบรวมความกล้าเดินน้อมตัวอุ้มลูกเข้าไปหาช้าๆวางลูกน้อยให้นั่งลงข้างตัวแล้วประนมมือพูดบอก ลูกแม่ประนมมือลูกก้มกราบท่านทำตามแม่นะลูกนะ แล้วนางอสุรกายก็ก้มกราบลงอย่างนอบน้อมสามครั้งช้าๆลูกน้อยของเธอก็ทำตาม นางอสุรกายเอ่ยอยากพ้นจากกำเนิดนี้หรือไม่ อยากพ้นเจ้าค่ะพระคุณเจ้า ดิฉันกับลูกน้อยทุกข์ทรมานเหลือเกินขอพระคุณเจ้าจงได้โปรดช่วยดิฉันและลูกด้วยเถิด อสุรกายน้อยเอ่ยอยากพ้นจากกำเนิดนี้ด้วยหรือไม่ พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานอภิญญาถามเจ้าอสุรกายน้อยนั้น อยากพ้นจ้ะพระคุณเจ้าหนูไม่อยากเป็นอสุรกายหนูหิวหนูหนาวลำบากเหลือเกิน อสุรกายน้อยก็พูดด้วยน้ำเสียงที่น่าสมเพชเวทนาพระภิกษุหนุ่มก็เมตตากล่าวขึ้นว่า อสุรกายเอ่ยเธอจะพ้นจากกำเนิดนี้ได้ก็ด้วยคุณแห่งพระไตรสรณคมคือคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หากเธอยอมรับนับถือยึดเอาพระไตรสรณคมเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกด้วยศรัทธาเธอก็จะพ้นจากกำเนิดอสุรกายนี้ได้อีกประการหนึ่งเธอต้องสมาทานศีลรักษาศีลห้าประการผู้รักษาศีลดีแล้วมั่นคงแล้ว หากมีกำเนิดเป็นปีศาจเป็นอสุรกายก็จะสามารถพ้นจากกำเนิดอันทุกข์ทรมานนั้นได้ด้วยแรงบุญ สาธุพระคุณเจ้าได้โปรดบอกพระไตรสรณคมและบอกศีลอันประเสริฐนั้นแก่เราสองแม่ลูกด้วยเถิดพระคุณเจ้านางอสุรกายประนมมือกล่าวขอด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นตัวสั่นสะท้าน ถ้าเช่นนั้นขอเธอและลูกจงตั้งใจรับพระไตรสรณคมไว้เป็นที่ระลึกและสมาทานศีลตามอาตมาเถิด พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรมเจ้าและขอถึงซึ่งพระสงฆ์เจ้าเป็นสรณะที่พึ่ง พระภิกษุหนุ่มกล่าวสอน นางอสุรกายและลูกน้อยก็ประนมมือกล่าวตามด้วยความเคารพสามครั้งสามหน ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้าพเจ้าของดเว้นจากการลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น ข้าพเจ้าของดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าของดเว้นจากการพูดเท็จ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยทั้งปวง นางอสุรกายและลูกน้อยก็สมาทานตามด้วยความมุ่งมั่นศรัทธา ทันใดนั้นอานิสงส์แห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และบุญแห่งศีลก็บังเกิดผลอย่างน่าอัศจรรย์ ร่างกายอันเป็นกำเนิดปีศาจซูบโซเปลือยเปล่าของเธอและลูกน้อยก็เปลี่ยนแปลงหายวูบวับไป กลับกลายเป็นนางเทพนารีที่งดงามผ่องใส นางเทพนารีและลูกน้อย พ้นจากกำเนิดอสุรกายแล้วก็ต่างก้มกราบพระภิกษุหนุ่มด้วยความซาบซึ้งศรัทธา วิมานทองหลังน้อยๆของเธอและลูกปรากฏเกิดขึ้นที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้ๆบริเวณนั้นด้วยแรงบุญ เธอและลูกเปลี่ยนกำเนิดจากอสุรกายเป็นเทวดานางไม้ แม้ไม่รุ่งเรืองเทียบเท่าอากาศเทวดาซึ่งมีวิมานบุญเลื่อนลอยไปได้ในอากาศแต่เธอก็พอใจมากยิ่งแล้วเธอและลูกน้อยก้มกราบพระภิกษุหนุ่มครั้งแล้วครั้งเล่าอุทานพูดว่า สาธุพระคุณเจ้าดิฉันและลูกจะขอจดจำพระคุณของท่านใส่ใจไว้ชั่วกาลนิรันดร์เจ้าข้า เจริญพร ไปเถิดนางรุกขเทวาอาตมาขออนุโมทนา พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานกล่าวบอกเธอแล้วก็เงียบไป นางรุกขเทวาจูงแขนลูกน้อยเดินสู่ปราสาททองซึ่งปรากฏอยู่ที่โคนไม้ เดินขึ้นไปบนปราสาทแล้วเปิดหน้าต่างทองออกไปมองดูดวงจันทร์ที่ลอยคว้างๆอยู่กลางฟ้าด้วยความปีติสุขเอิบอิ่มใจพลางประนมมือกล่าวขึ้นด้วยเสียงแจ่มใสไพเราะว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยซึ่งนั่งนิ่งอยู่ในมุ้งกรดได้ยินแล้วก็แผ่เมตตาอนุโมทนาพลอยยินดี รำพึงธรรมขึ้นอีกเป็นครั้งสุดท้ายว่า บุคคลทั้งหลายพูดถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแล้วเขาเหล่านั้นจักไม่ไปสู่อบายภูมิย่อมจะพ้นจากอบายภูมิแล้วจะบังเกิดเป็นเทวดา สาธุ สาธุ อนุโมทามิ